สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนหลอดนะครับ เป็นรถ Honda City นะครับ เป็นขั้ว เอช สี่ นะครับ หลอดเดิมเป็นไฮโดรเจนนะครับ มาปรับเปลี่ยนเป็น LED GPNE นะครับ เดี๋ยวทีมช่างปรับเปลี่ยนเลยครับ วิธีการปรับเปลี่ยนคือถอดชุดปลั๊กเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ถอดลูกยางนะครับ ก็ถอดสลักล็อกนะครับ จะเป็นลวดล็อกนะครับ แล้วก็ถอดตัวหลอดออกมานะครับ หลอดเดิมจะเป็นไฮโดรเจนนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนก็คือถอดแหวนจากตัวหลอดนะครับ แยกออกมาก่อนนะครับ แหวนคือจะล็อกเข้าตำแหน่งเป็นขั้วของ เอช สี่ นะครับ ก็ต้องเข้าล็อกเดิมนะครับ ถ้าล็อกเสร็จแล้วก็ใส่ลูกยางเข้าไปนะครับครอบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวหลอด แอล อี ดี เข้าไปนะครับ ใส่ตรงคือสายตัว แอล อี ดี ต้องอยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นเขี้ยวสลักล็อกเลยนะครับ สายพอได้ center ปุ๊บจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊ก เอช สี่ เสียบเข้ากับขั้วเดิมนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟเลยครับ โอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือเป็นวิธีการปรับเปลี่ยนหลอดนะครับ ของ รถ Honda City นะครับ เป็นขั้ว เอช สี่ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ